สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะแนวการศึกษาต่อแผนกวิชาช่างก่อสร้างวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาของรัฐบาล แผนกวิชาช่างก่อสร้าง เปิดการเรียนการสอน 2 ระดับ ได้แก่ ระดับ ปวช รับผู้ที่จบม.3 เข้าศึกษาต่อ เรียน 3 ปี จบแล้วได้วุฒิการศึกษา ปวช สาขาวิชาช่างก่อสร้าง ระดับ ปวส รับผู้ที่จบ ปวช 3 เรียน 2 ปี จบแล้วได้วุฒิการศึกษา ปวส สาขาวิชาช่างก่อสร้าง แผนกวิชาช่างก่อสร้างมีจำนวนบุคลากรครูจำนวน 4 คนประกอบไปด้วย วุฒิการศึกษาปริญญาโทจำนวน 1 คน วุฒิการศึกษาปริญญาตรีจำนวน 3 คน นี่ก็คือทีมงานของแผนกวิชาช่างก่อสร้างครับ แผนกวิชาช่างก่อสร้างตั้งอยู่ที่อาคาร 5 ระหว่างชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 เนื้อที่ชั้นละ 1,000 ตารางเมตร รวมเนื้อที่ 2,000 ตารางเมตร บริเวณชั้นล่างจำนวน 1,000 ตารางเมตร แบ่งเนื้อที่ออกเป็นห้องพักครูรวม ห้องเรียนปฏิบัติการพื้นฐานงานไม้ ห้องเรียนปฏิบัติงานเครื่องจักรกลงานไม้ ห้องเก็บวัสดุเครื่องมืองานไม้ ห้องเรียนปฏิบัติการวิชาปฐพีกลศาสตร์คอนกรีตเทคโนโลยี ห้องเรียนภาคทฤษฎี เป็นชั้น 2 จำนวน 1,000 ตารางเมตร แบ่งออกเป็นห้องเก็บเครื่องมือวิชาสำรวจ ห้องพักครู ห้องเรียนปฏิบัติการวิชาเขียนแบบก่อสร้าง ห้องเรียนปฏิบัติการวิชาเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนภาคทฤษฎี ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องสมุด ครับสำหรับรายวิชาที่ศึกษาในระดับชั้น ปวช หลักสูตร ปวช 2562 นักเรียนจะต้องเรียนไม่น้อยกว่า 104 หน่วยกิต วิชาที่เรียนประกอบไปด้วย พื้นฐานงานไม้ พื้นฐานงานปูน วัสดุก่อสร้างและเทคนิคการทำงาน เขียนแบบเบื้องต้น อ่านแบบ เขียนแบบสถาปัตยกรรม ความปลอดภัยในงานก่อสร้าง เทคนิคงานคอนกรีต การระดับงานสำรวจ งานปูนตกแต่งผิว งานผลิตงานไม้ด้วยเครื่องจักรกล ปฏิบัติงานโครงสร้างอาคาร งานสีและการเคลือบผิว อ่านแบบเขียนแบบโครงสร้าง ประมาณราคางานสถาปัตยกรรม งานระบบท่อและสุขภัณฑ์ กลศาสตร์โครงสร้าง เขียนแบบสถาปัตยกรรมด้วยคอมพิวเตอร์ งานสุขาภิบาล ธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ คอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ ประมาณราคางานโครงสร้าง เขียนแบบโครงสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ กฎหมายก่อสร้าง คอมพิวเตอร์เพื่องานก่อสร้าง งานส่วนประกอบอาคาร ฝึกงานจำนวน1ภาคเรียน โครงการ กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ กิจกรรมองค์การวิชาชีพ กิจกรรมในสถานประกอบการ ภาษาไทยพื้นฐาน ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน คณิตศาสตร์พื้นฐาน พลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หน้าที่พลเมืองเพศวิถี ประวัติศาสตร์ชาติไทย สำหรับระดับชั้นปวส ศึกษาหลักสูตร ปวส 2563 รวมไม่น้อยกว่าจำนวน 85 หน่วยกิต แบ่งออกเป็นหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง 21 หน่วยกิต หมวดวิชาสมรรถนะวิชาชีพ 58 หน่วยกิต หมวดวิชาเลือกเสรี 6 หน่วยกิต กิจกรรมเสริมหลักสูตร 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางประกอบไปด้วย กลุ่มวิชาภาษาไทย กลุ่มวิชาภาษาต่างประเทศ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ กลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ หมวดวิชาเลือกเสรี เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ จากรายวิชา จากโครงสร้างหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช 2563 ทุกประเภทวิชาและสาขาวิชา สำหรับกิจกรรมเสริมหลักสูตรนั้น ก็จะเป็นกิจกรรมองค์การวิชาชีพ และกิจกรรมที่สถานศึกษาหรือสถานประกอบการจัดขึ้น ครับเมื่อจบไปแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับผู้ที่จบสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ก็สามารถประกอบอาชีพอิสระ เช่นผู้รับเหมานะครับ ประกอบอาชีพบริษัทเอกชนนะครับ เป็นพนักงานบริษัท สอบคัดเลือกเข้ารับราชการนะครับ เช่นตำแหน่งนายช่างโยธานะครับ นายช่างปฏิบัติงานทั้งหลายนะครับ ตามส่วนราชการที่ประกาศรับสมัคร แล้วก็ศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูง